เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
โอ้ย
ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
ยังมีความรักน้ำใจรอยยิ้มละมุน พ่อแม่พี่น้องไออุ่นฟูมฝากรากเงาฝากฟัง
ใน น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ฟ้ายังมีดาวมีตะวันแสงทองสว่าง
พึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทาง
กี่คนหอบฝันทวนทางหวนคืนมาซบ แผ่นดิน
ผมทำระบบเกษตรอินทรีย์ ผลผลิตผมจะมีน้อย
แผ่นดินก็แผ่นดินของเรา
แต่ต้นทุนผมต่ำผลผลิตผมก็ยังมีคุณภาพ
ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยต่อไปเราก็จะจนเหมือนเดิม
ประเทศไทยเนี่ยข้าวปลอดสารเนี่ยกำลังแพ้แต่ไม่ประคองแล้วไปขาดทุนอะไรมากที่สุด ขาดทุนชีวิตของคน ที่ต้องมาเจ็บไข้
เมืองไทยน้ำดีดินดี
เห็นแผ่นดินของเรานี่มีค่าที่สุด
ทำตามกฎของธรรมชาติ
ผมถึงกลับมาทำเลย
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา
เมื่อความยากจนปิดกั้นโอกาสทางการศึกษา
ยายกับตาบอกว่าไม่มีเงินส่งให้เรียน น่าจะให้เรียนจบแค่ม.3 ค่ะ
กลัวว่าจบม.6 แล้วไม่มีสัญชาติจะเรียนต่อไม่ได้ครับ
แม้ชะตาชีวิตไม่อาจเลือกได้
หนูอยากให้ยายสบาย ไม่ต้องเครียดกับเรื่องหนี้ หนูจะดูแลยาย
แม้ภาระที่แบกรับจะหนักเกินวัย แต่พวกเขาต้องสู้เพื่ออนาคต
เหนื่อยแค่ไหนผมก็ต้องทำ เพื่อชีวิต ที่ก้าวหน้าต่อไป
มืออ่อนเยาว์สู่ทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกลบ่าน้อยๆแบกหนักเกินวัยน้ำใสๆไหลจากดวงตา ในดวงใจที่ปวดร้าวมีดวงดาวทรนงเหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย